เข้าใจคำว่าคนคนหนึ่งเติบโตมาอย่างดีเลยอะค่ะ คนคนหนึ่งเติบโตมาอย่างดีอะคนคนนั้นคือวีนาปวีนาซิงเลยทุกคนอืม แม่ชีสวยมากเมื่อวานอยากถ่ายรูปแต่เขินมากอุ้ยพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะใช่เรียบร้อยมากค่ะเรียบร้อยทางบ้านเลยเรียบร้อยแล้วก็อ๋อแล้วก็เมื่อวานแบบ ช็อตหนึ่งเนาะนั่งคุยกับ คือทุกคน คุณย่าอายุเก้าสิบกว่าแล้วคุณย่าก็คือเป็นวัยรุ่นมากนะคะคุณย่ามีบ้านฟ้า คุณย่าอยู่ในกลุ่มนางงามอยู่ในกลุ่มที่แบบ พูดชื่อกลุ่มไปคือ นี่มันกลุ่มแอนตี้วีนาเธอ อืมคุณย่าอยู่ทุกกลุ่ม แล้วคุณย่าก็เห็นหมดว่าใครแบบชมใครว่าใครด่า คือ อันเนี้ยอยากพูดกับทุกคนจริงๆคิดว่าจะโพสต์คิดว่าจะโพสต์คืนนี้แต่เดี๋ยวจะไปโพสต์อีกทีนึงนะคะรูปที่ถ่ายกับคุณป้าเนาะ คุณป้ากับคุณย่าพูดประเด็นเนี้ยที่ชอบมากเลยนะ เขาบอกว่า เอ่อ คำด่าอะไรอย่างอื่นเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้สนใจเนาะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าวีนาเป็นคนยังไง แต่คำด่าหนึ่งที่เขารู้สึกว่าที่ทำให้เขาแบบร้องไห้เมื่อวานเลยนะคือ การที่มาว่าว่าแบบ แขกขายโรตี หรือคำที่แบบ หยาบกว่านั้นเออที่เรียกแทนชื่อ คนกลุ่ม นี้ อืม คือ คุณย่าบอกว่า คุณปู่คุณย่านะ ของคุณแม่เออคุณปู่คุณย่าของคุณป้าวีนาเนี่ย มาอยู่ไทยตั้งแต่รุ่นนั้นแล้วไม่ใช่มาอยู่รุ่นคุณย่าคือมาอยู่กันตั้งแต่แบบ รุ่นปู่ย่าของคุณป้าอีกทีนึงอะทุกคนรู้ไหมคือมาแบบรุ่นบรรพบุรุษแล้ว เป็นอินเดียจริงแต่มาอยู่ไทยทุกคนมีบัตรประชาชนไทยวันนี้มันไม่ได้ต่างอะไรจากคนจีนที่แบบ โลสำเภามาอยู่ไทยมาตั้งรกรากอยู่ไทยแต่เพียงแค่ว่าคนจีนกับคนไทยมีหน้าตาที่มันคล้ายกันมันก็เลยไม่ได้ถูกแบ่งแยกนึกออกไหม แต่ สิ่งที่วีนาเจอตั้งแต่เด็ก เด็กเจ็ดขวบอะเธอไปโรงเรียนแล้วต้องแบบ วิ่งไปอ้วกในห้องน้ำเพราะเครียดจากการที่ถูกบูลลี่กับเรื่องรูปร่างหน้าตา ที่ไม่เหมือนคนอื่นมาจนถึงวันนี้ ยุคนี้สองพันยี่สิบห้าคนยังไม่หยุดแล้วยังไม่เข้าใจเรื่องของสัญชาติเชื้อชาติแล้วยังมาบูลลี่กัน อันนี้คือสิ่งที่คุณย่ากับคุณป้าเขารู้สึกว่าเจ็บปวดแทนวีนาที่สุดเพราะ มันเป็นเรื่องจริงทุกคนนึกออกปะเขาเป็นอินเดียแล้วยังไงเขาเป็นอินเดียแล้วแบบ เออทุกคนเข้าใจไหมเมื่อวานนี้ฟังแล้วแบบ โหโคตรเจ็บแทนเลยอะ คือเขาพูดจริงทุกคำอะ ประเทศไทยมีตั้งหลายเชื้อชาติที่มาอยู่ที่นี่ แต่ทำไมต้องมาบูลลี่ เออ ก็อยากให้ทุกคนแบบให้กำลังใจ ครอบครัววีนาเยอะๆนะคะ หนึ่งถ้อยคำ รุนแรง ที่ออกมาจากปากใครสักคนหนึ่งที่ไม่ได้คิดอะบางทีมันไม่ได้ทำร้ายแค่คนคนนั้นนะแต่มันทำร้ายคนที่รักคนคนนั้นคนที่เป็น ดวงใจของเขาครอบครัวเขา อืมอีกอีกแบบ อีกเยอะมากๆอ่ะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเดียวเลยแหละเป็นเรื่องเดียวเลยเพราะว่าต้องถือว่า บ้านวีนานะคะครอบครัววีนาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากแล้วก็ mindset ดีมาก เขาไม่ได้สนใจเลยคำพูด negative อื่นๆแต่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่เขารู้สึกว่า เขาผิดอะไรกับการที่เชื้อชาติ เขาเป็นคนอินเดีย ทุกคนเข้าใจไหม คือคนเราอ่ะมันเลือกเกิดไม่ได้แล้วเขาก็ไม่เคยไปเบียดเบียนใครด้วย อืม คือรู้เลยว่าวีนาเข้มแข็งแล้วก็สตรองเหมือนใคร อืม ใช่ค่ะมันจะจบที่ปีนี้ทุกคนวันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้พูดกับคุณย่ากับคุณป้าไปนะคะก็บีบมือคุณย่าแล้วบอกว่าคุณย่าคุณย่าเชื่อหนูว่า ปีนี้ น้องจะสมหวังแน่นอนอืมหนูแบบ หนูเอาเกียรติของหนูเป็นประกันเลยว่าปีนี้หนูจะทำให้ลูกคุณย่าสมหวังแน่นอน คือเพิ่งรู้ว่าคุณย่ามาเชียร์วีนาทุกปีสี่ปีที่ผ่านมานะคะ คือแค่คิดว่าแบบ อืมวีนาต้องเจออะไรขนาดไหนอะทุกคนนี่ขนาดมาเป็น พี ดี วีนาแค่เจ็ดเดือนเนี้ย วีนากับครอบครัวต้องเจออะไรขนาดไหนนะคือเขาไม่ใช่ เขาไม่ได้เป็นคนที่ไปทำร้ายอะไรใครเลยอะ เขาอยู่กันแค่นี้จริงๆเขามีกันแค่นี้วีนาอยู่กับคุณป้า คุณย่าคุณแม่ก็อยู่ต่างประเทศ แล้วคุณแม่ก็ป่วย ความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งอะที่แค่อยาก อืม อีกนิดเดียวทุกคน อีกนิดเดียว อยากให้โลกนี้ใจดีกับวีนานะคะ แต่เชื่อว่าอีกไม่นานนะทุกคนหลังวันที่ยี่สิบสามนี้เนาะพลังแห่งความรัก ของทุกคนที่มีอยู่ทั่วโลกนะคะ จะส่งมาที่น้องแล้วก็ มันจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่แบบผู้หญิงคนหนึ่งต่อสู้มาตลอดแปดปีนะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่อยู่ยืนหยัดกันมานะคะแม่พี่เอสแม่ฟีน เราเองเนี่ยเข้ามามีบทบาทแค่ตอนท้ายเองทุกคน คนที่ต้องให้เครดิตมากๆกับความสำเร็จของวีนาในครั้งนี้คือตัววีนาเองแล้วก็ครอบครัววีนานะคะ คุณแม่คุณป้า คุณย่าสามคนนี้คือแบบที่สุดจริงๆทุกคนที่สุด เขาหล่อเลี้ยง ฟูมฟักผู้หญิงคนหนึ่งให้แบบเติบโตมาอย่างดีอ่ะอืมถ้ามีโอกาสนะคะทุกคนใครที่มาหน้างานแล้วได้เจอคุณแม่คุณป้าคุณย่านะคะก็ขอถ่ายรูปได้นะคะทุกคนอืม ส่งกำลังใจให้ครอบครัววีนาเยอะๆนะ คุณแม่คุณป้าคุณย่านะคะถ้ามีโอกาสได้เจอนะคะ อืม อืม
แม่ก็กังวลใจแม่
แล้วก็ใครที่แบบเป็น hater ทั้งหลายที่ชอบมาฟังไลฟ์ที่ชอบแบบว่าไปด่าวีนาอะไรเงี้ยก็ <coughs> อยากให้เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองนะ ชีวิตคนเรามันสั้นมากจริงๆนะคะ ชีวิตของเรามันสั้นมากทุกคนที่อยู่มาสามสิบกว่าปีเกือบสี่สิบปีเนี่ยที่สูญเสียพ่อสูญเสียเพื่อนสนิท สูญเสีย ปู่ย่าตายาย คือชีวิตผ่านการสูญเสียมาเยอะมากดังนั้นเนี่ยที่เป็นคนหนึ่งที่ จะไม่เอาเวลาแม้แต่นิดเลยของตัวเอง ไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไปอยู่กับความเครียดแค้นกับความอาฆาตความอิจฉาริษยาที่จะไม่ปล่อยให้ชีวิตตัวเองเป็นเป็นแบบนั้นเลยนะคะ อืม ตื่นหรือยังสามี
ตื่นแล้ว Payback
งงมากสามีหลับ เมียนั่งเฝ้าสามีหลับเมียร้องไห้นั่งเฝ้าสามีหลับอยู่ที่นี่ คนเขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาเริ่มงงแล้วพี่เอส ทีมสระบุรีร้องไห้อีกหนึ่ง
ไม่ร้องไห้เหรอ ร้องไห้ทำไม พ่อยังไม่ได้เป็นไรเลย
เปลี่ยนใส่แว่นก่อนให้เขา คิดใส่แว่นก่อนถูกให้มันจบที่ปีนี้นะคะทุกคน ร้องไห้ลำไยไม่หมดสต็อกอะ ลำไยเหลืออีกหกร้อยถุง ชาวนาวีหลอกว่าจะกดให้หมดแล้วก็ไม่หมด
พี่ชีร้องไห้ไหม พี่ชีร้องไห้ไหม พี่ร้องไห้ไหม
ฮะ
ร้องไห้ไหม
สามีตื่นมางง เมียร้องไห้ฉ่ำ
ร้องไห้เรื่องอะไร
ร้องไห้ว่าเล่าที่คุยกับคุณย่าวีนาเมื่อวานนี้ เล่าเรื่องที่คุยกับคุณย่าคุณป้านะคะ
สงสารเนาะเขาต้องมาเห็นภาพอะไรที่แบบดูแอน
จริง แต่คุณป้าคือแบบสุดจริงอะเธอแบบว่าขับรถจากยะลามากรุงเทพขับรถจากยะลาไปเชียงใหม่อะเธอ
บูมาก บูมาก
ขับเองอะโคตรแบบแมนสุดๆเลยอะใจแบบหืม
อันนี้จะขับไปบางนายังขี้ค้านเลยยังหลับอยู่
โอ้โหแม่ชี่ขับในกรุงเทพยังลำบากเลยตอนเนี้ย
อ๋อไม่ใช่ขับเชียงใหม่กันนะ เลืมขึ้นหน่อยแล้ว
หนูร้องไห้ในที่ทำงานน้องถามว่าเป็นอะไร
ลืมขึ้นหน่อยแล้ว ลืมขึ้นหน่อยแล้ว อืมอืม อืมปักมัน
ปากมาหนูทาลิป เอ่อตอนนี้คุณย่าย้ายไปอยู่กับคุณป้าที่ยะลาแล้วค่ะทุกคน หวานเวอร์ โอเคจะไปแล้วนะที่รัก วันนี้ลูกสาวมีซ้อมเฉยๆนะคะ เดี๋ยวคืนนี้แฟนคลับใครมาเจอกันที่โรงแรมนะ เดี๋ยวแม่เอาชุด prelim ไปให้ให้วีนาลองนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะแม่ขอจริงๆทุกคนมารวมพลังกันนะ มันครั้งสุดท้ายละให้มันจบที่ปีนี้นะคะ พรุ่งนี้บัตรแค่ แปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นรอบ prelim เป็นรอบตัดสินนะคะ ของบอสณวัฒน์ว่าใครจะได้เข้า top สิบแปด ใครจะได้เข้า top สิบนะคะมามาส่งพลังใจกันเยอะๆนะทุกคน อืมแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ขอแบบ เต็มที่สุดๆเลยกับ best seller นะคะ เอาให้ขาดทุกคน อย่าเอาแบบสูสี เอาให้ขาด เอาให้มันจบ เพราะว่าทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วว่าวีนาก็คือเต็มที่มากๆจริงๆอ่ะ พัฒนาการแบบก้าวกระโดด ปิดรอยรั่วทุกจุด การพูด การเดิน การขาย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เข้ากองไปทุกคนกลัวว่าแบบน้องจะไลฟ์ไหมนะ น้องจะเปลี่ยนตามบริบท ขององค์กรได้ไหม ปรากฏว่าลูกสาวแบบตื่นมาไลฟ์แต่งหน้าทุกวันนะคะ กลางคืนลบหน้าก็ไลฟ์ ดึกดื่นแค่ไหนก็ไลฟ์ ออกมาเจอแฟนคลับตลอด แฟนคลับมาหาหน้างานนะคะ ลูกสาวก็ได้แบบเข้าไปหลังเวทีคนสุดท้ายอ่ะเธอทุกงานทุกรอบ คือน้องเต็มที่มากๆนะคะ ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนที่รักน้องนะคะ เราจะเหนื่อยรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วทุกคนเต็มที่นะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนแม่ชี่อยู่ที่นี่ทุกวันนะบ๊ายบายเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ บ๊ายบาย ไปช่วยกันปั่นวิวด้วยนะคะ